ก่อนที่จะมาทำ Top Up Tourist เนี่ยก็ได้ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วมาเจอ พิษเศรษฐกิจก็เลย ต้องมาค้นหาธุรกิจใหม่ ก็มาเจอ Top Up Tourist เนี่ยครับ ก็ได้รู้จัก โค้ชที่เป็น upline นะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยก็คือโค้ชซูเจินนะครับ ที่ตัดสินใจมาทำธุรกิจ Top Up Tourist เนี่ยก็เพราะว่า เราต้องการที่จะหาธุรกิจที่มี รายได้ที่ยั่งยืนเป็น Passive Income และก็ที่สำคัญก็คือถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับผู้สนใจที่จะ สมัคร Top Up Tourist เนี่ยท่านไม่ต้องไป ศึกษาหรือว่าไป ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของ ความถูกกฎหมายไหม เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยขนาดเจ้าหน้าที่ทางกฎหมายเนี่ยทางราชการเนี่ยก็ทำกันมากมาย และประสบความสำเร็จกันมากมายนะครับ ก็ฝากไว้ว่าคือธุรกิจนี้เนี่ย เป็นธุรกิจที่เป็นทางรอดสำหรับคนไทยทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ